ประวัติบ้านหนองฮีก็มีแต่คนมาแต่พุ่นบ้านหางวาที่มาตั้งบ้านอยู่บ้านเห็นหนองนี่หนองยาวหนองนี่ก็เลยเอิ้นหนองฮี
อืม
หนองมันยาวก็เลยว่ามันฮี นั่นแหละหนองฮีมันเป็นที่
<laughs>
วงลีวงเหย้านะ
ผู้ก่อตั้งผู้แรกนะผู้ใดอัน
มาจากบ้านหางวาทางสุวรรณก่อนมัวอยู่ขุมเก่าพุ่นขุมแรกของบ้านหนองฮีเก่า มันตั้งมาโดนก็คือขุมเก่า
อืม
มันขุมใหม่ <laughs> มันมีหอดหนองหัวสร้างหมดเด้ หัวสร้างเต็มหนองแถวเนี่ยหนองหัวสร้างสร้างใต้ตัวหนองหัวสร้างเห็นบ่เนี่ยออกไปนี่บ่ไกลหัวสร้างมันหลาย
อืม
ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนเนาะ
อ่า
มันสิ มาตายอยู่หันตีมันหัวสร้างมันก็เลยหลายหัว
เลยเอิ้น
เลยเอิ้น
หนองหัวสร้าง
หัวสร้างหนองหัวสร้างเพิ่นมาเยรุ่นได้ยินเพิ่นเว้ามาซื่อๆดอก
จังซี่
เจ้าพ่อผู้เงินพุ่นละแต่กี้มีตั้งแต่ หลวงนั่นหลวงนี่เด้เอิ้นกัน หลวง หมายความว่าหลวงคือผู้ใหญ่บ้านกันซุมื้อนี่คือผู้ใหญ่บ้าน หลวง หลวงไส้หน้าหลวงไส้หน้าหลวงฤทธิ์ ซุ่มเป็นผู้ใหญ่บ้านหมด นี่แหละประวัติกลุ่มหัวสร้างก็มีซ้ำนี่ประวัติหนองฮีก็จังซี่ล่ะมันยาว มันยาวมันฮี